โอ้โหพี่น้องครับ ไผ่เฮียครับ ไผ่เฮียหรือไผ่ปล้องยาว เต็มไปหมด เต็มไปหมดครับพี่น้อง โอ้ยป่าไผ่เฮียชัดๆ โอ้ยยังกระดังจีน ป่าไผ่เฮียพี่น้อง โอ้โห ตื่นเต้นมากครับ อือหือ ลำใหญ่ ยาวด้วยป้อง
น้องกินอะไร
ได้ แต่มันจะขมนิดนึงกุ้ง อ่ามันจะต้องอ่าเขาเรียกว่าเช็ดน้ำป่ะ
คือว่าเป็นของปลาเนาะ
แต่ว่ากับที่คนประสานเขาเจ้าสิมาตัดอันนี้ตอกมัดเขานะ
อื
อ่าเฮ็ดฟากเฮ็ดอย่างเนาะพี่เนาะ
ม
พวกนี้
อุ้มเมียนอยู่มันลำเง่าไหมอันเดียวจากต่อกันได้ดินี่
อันเดียวกันเลยกุ้งเงามากด้วยนะ
อันเดียวพวกนี่
โอ้ดูดูดู
จะเอาไปปลูกรั่วไปจากจักตอกไว้
บ ไอ้ปลูกจังไหนบ่มีแนวขุด
โอ้ยขอคนนี้มาหาอยู่ก็
พี่ได้เพาะไว้ไหม
เขาจะมีพอเพาะ
เพาะไว้ปลูกไหม
บริการป่ะครับ
หรือว่ามัน เฉพาะอ่าในภูเขานี้ที่มันใหญ่
ครับถ้าเขาปลูกกันกับพื้นที่ของเขาเหมาะมีน้ำมีหยังสมบูรณ์มันใหญ่กันนี่ครับ
อ๋อ
มันถึงบ่ใครมีคนเอาไปปลูกนะแถวนี้ไหม
มันบืดเนาะ
เออเออเออ
เอาขุด เงาขึ้นเงาขึ้นเหมือนนั้นมัน
ถ้าเราอยากได้ถ้าเราถึงมาตาทั้งผมอีกเดียว
โอ้ ทางก็ค่อนข้างลาดชันครับพี่น้อง
ไม่ตอกเขาตอกนี้เขาเจ้าก็บ่แพงนะครับ
เต็มไปด้วยไผ่เฮียครับ ไผ่เฮียไผ่ปล้องยาว ไผ่บางไผ่พางนะโอ้เรียกหลายอย่าง นะครับโคกมันเลยนี่กุ้ง อย่างอื่นไม่ขึ้นเลย มีแต่ไผ่อย่างนี้อย่างเดียว โอ้ย
เฮ็ดตอกมัดเข่าท่อนเดียวเลยสิ
เออ
สองท่อนนี่สองท่อนยังเงา
เบิ้งเบิ้งตกลำแกมันกุ้งโอ้ยนะ หนาปึ๊ดเลยเนาะโอ้ยสวยตรงด้วยป๊าด
นี่นี่นี่เพื่อนก็จะมาตัดกันหมดนี่
สอนเด้สอนเด้
ลำหนึ่งก็เจ้าเสียวแค่สัก
ครับ
ถ้ากันกินเลย
อู้
เอาตั้งเอาตั้งคนนั่น
ครับสองกล่องแค่นั้น
เพราะมันหนาเนาะพี่
ไปข้างบนมันก็ดี
โอ้ลำหนึ่งเขาเอาแค่โคน
อ๋อมันมันมันบางกว่าครับข้างบน
ข้างบนมันบางเขาสับฟากไงพี่
ลำหนึ่งก็เสียวแค่สองกล่อง
อืม
อ๋อที่นี่เขาไม่ห่วงเลยใช่ไหม อู้มาขุดเอาได้นี่ ห้อยห้อยห้อย เอาแล้วชวนพอหาหาเสียมมา ขุดไปปลูกได้นี่
มันจะพุดขึ้นแล้วมันยัน
อ๋อเออ
ถ้าคนก็อยู่
มันมันแข็งเนาะคือว่าละหน้านี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
จะเบิ้งลำนี่จะเบิ้งจะเบิ้งท่อนนี่นี่
อุ้ย ฮะ
จะเบิ้งท่อนนี่
โอ้ย นี่ครับ
ลำหนึ่งสูงกว่าคนอยู่ในท่อนเดียว
โอ้ยเป็นว่ากุ้งลองวาบ้างดูลองวัดวาวเจ้าบ้างดู โอ้ยนี่ครับพี่น้อง
ว่าเนี่ย
วาหนึ่งเม็ดกว่า
ว่า บ้าเมียหนึ่ง
โอ้ย เม็ดกว่าวาหนึ่งเนี่ยกุ้ง
อืม เป็นยังไง
โอ้
คือไม่ตรงห้างกับแดง
โอ้
เอิ้นให้บ้าน
กาบแดง
ตรงห้าง
พอหมดปุ๊บ ก็หายวับเลย มันมีเฉพาะจุดนี่เนาะ มาแถบนี้ก็เป็นโคกธรรมดาแล้วครับพี่น้องเบญจพรรณเหมือนเดิม เออ เนี่ยไผ่ก็มีแค่จุดนี้
เงาดิเกินเงาเลี้ยงล่าง
นะ